สวัสดีครับผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตจะมาเล่าเรื่องราวของดาวต่างๆที่มีผลกระทบในทุกๆลัคนาในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีดาวอะไรให้ผลกระทบอย่างไรจะแรงจะเบาจะหนักอย่างไรมารับชมกันได้ในคลิปครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับโอวาทธรรมหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ เข้าใจผิดดีกับใครคนนั้นต้องดีตอบ ที่ถูกคือเรามีหน้าที่ดี ใครจะดีกับเรา ไม่ดีกับเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา ลัคนาราศีมีนเนี่ยนะครับ ในปีครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ต้อง บอกว่าดาวดวงเดียว ดาวดวงเดียวดวงเดิมนะครับ ที่ให้คุณเนี่ย แต่จะให้คุณเฉพาะบางกลุ่มงานนะ บางสายงาน ไม่ได้หมายถึงว่าจะให้คุณในทุกๆสายงานนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะว่ามีสายงานอะไรบ้างนะครับ อธิบายก่อนนะ ในเรื่องของดาวพระพฤหัสนะครับ ปกตินะครับ เดิมทีเนี่ยสำหรับผมนะ ผมไม่ได้ไปยุ่งกับอาจารย์ท่านอื่นนะ ผมจะหมายถึงว่ากลุ่มของ คนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ กลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับครูบาอาจารย์แพทย์อะไรอย่างนี้นะครับโดยรวมๆซึ่งเบสิกแล้วเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสนี้ก็จะหมายถึงในลักษณะแบบนี้ แต่ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ กลุ่มอาชีพบางกลุ่มนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น อาจจะได้รับผลกระทบที่ ไม่ค่อยดีนะ ในส่วนส่วนหนึ่ง แต่ก็ยังดีในส่วนส่วนหนึ่งนะครับ อย่างเช่น กลุ่มของครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยนะ ครูบาอาจารย์ อาจจะต้องนะครับระมัดระวังนะ ในเรื่องของการมีหนี้มีสินเพิ่มเติมได้นะครับ ในส่วนของครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ เพราะเนื่องมาจากว่านะถ้าเป็นพระรหัสที่หมายถึงครูบาอาจารย์เนี่ย ดาวพระราหูเนี่ยนะครับ มาจากในเรือนวินาศนะ ถูกไหมนะ เดิมทีก็เป็นวินาศนะอยู่แล้วเนี่ย วินาศนะมาเป็นกระดุมพระนะครับ ทำให้ว่านะ ในส่วนของครึ่งหลังของปีเนี่ยจะมีเหตุนะครับต้องได้กู้หนี้ยืมสินนะครับ ต่างๆนานาเกิดขึ้นนะ มีเหตุที่จะต้องใช้เงินนะครับ ใช้เงินนะ ซึ่งดูจากอีกเรือนหนึ่งนะครับ มาจากเรือนของสุภะนะ อย่างใช้เงินในเรื่องของการทำอะไร ในการ สร้างที่อยู่อาศัยแบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมเนี่ยจะระวังเป็นหนี้ในการสร้างที่อยู่อาศัย อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนี้ใน ลักษณะที่ว่าพอรับได้นะครับ และยังหมายถึงว่า เป็นหนี้ในเรื่องของการอยากจะซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีอารมณ์ในลักษณะของจะต้องดูแลเงินให้ดี แต่ถ้าบาง บุคคลเนี่ยนะครับ ไปทำอาชีพอื่นล่ะนะ ไปทำอาชีพอื่นที่เขาเรียกว่าเอาไปทำอย่างอื่นนะนะ เอาเงินไปลงทุนสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรต่างๆเนี่ย การที่จะเอาเงินไปลงทุนนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับชาวมีนเนี่ยนะ จะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เพราะถ้าว่า บางทีเนี่ย เขามาบอกเราไงว่า ผลประโยชน์กำไรนะครับต่างๆนานาเนี่ยมันเยอะนะเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะดูจากกำลังดาวเนี่ยนะครับอ่าอย่างดาวพระราหูที่โคจรเข้ามามาอยู่ในเรือนกระดุมพระนะสมมติไปลงทุนเนี่ยกระดุมพระมาอยู่ในเรือนพระอังคารนะราศีเมษนะครับเป็นตนุกระดุมพระ มีการเริ่มต้นใหม่มีการเงินลงทุนใหม่ก็จริงนะแต่ว่ากำลังเขาก็ไม่ได้จะใหญ่โตอะไรเนี่ยนะเพราะมันเป็นในส่วนของเทวีนะครับ ซึ่งก็จะมีช่วงจังหวะที่แตกต่างกันไปนะที่แสดงฤทธิ์แสดงผลแตกต่างกันไปนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหนี้จากอะไรเป็นหนี้จากการลงทุนเล็กๆน้อยๆนะครับ เรื่อยๆนะอย่างไปลงทุนทำธุรกิจนะครับเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมอย่างเงี้ยลงทุนแรกๆก็ ก้อนแรกนิดนึงก่อน ก้อนต่อไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับแบบนี้ก็ต้องระวังนะครับแต่ด้วยความที่ ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นดาวของ ตัวเราอยู่แล้วนะครับก็ยังจะมาช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยให้กับดวงชะตาได้ในระดับ ดีเยี่ยมเลยนะ พระรหัสเนี่ยหมายถึงอะไรสตินะครับการหาความรู้เพิ่มเติมนะ ถ้าชาวลัคนาราศีมีนจะทำอะไรเนี่ยเราหาความรู้ก่อนแล้วเราก็เชื่อนะในสิ่งที่เราหาความรู้นะเอาให้มันแน่นๆเอาให้มันพอพอพอนะ แล้วก็มา คำนวณดูว่ามันพอไหมนะสำหรับการลงทุนแบบนี้แค่นี้แหละนะครับมันก็จะ ลดทอนในเรื่องของการเสียเงินเสียทองต่างๆได้นะเพราะอย่างไรก็ดีนะครับในส่วนของดาวพระพฤหัสนะครับยังคงให้ประโยชน์ในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานนะงานมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นใครเคยรองานมีงานเข้ามาแบบนี้นะ อันนี้ทายทายดีไปนะครับแต่ที่นี่เนี่ยในกลุ่มของอย่างครูบาอาจารย์ที่กล่าวไปไว้เนี่ยนะครับถ้าไปทำการเหมือนอะไรมีการสอนพิเศษเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นรายได้เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับทีนี้พอกลุ่มการศึกษาเนี่ยมาบางคนไปเรียนต่อนะไปเรียนต่อมีเกณฑ์ที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นการเสียเงินนะครับที่จะไปเรียนแล้วได้ความรู้กลับมาแบบคุ้มค่านะอันนี้จะคนกรณีคนละกรณีกันนะถึงแม้จะเป็นพระรหัสทางด้านการศึกษาเหมือนกันเนี่ยนะครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ย ครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะวินาศมาค้นทรัพย์ไงนะสมมติกลุ่มนักศึกษาเนี่ยวินาศคือที่ไกลนะไปเรียนที่ไกลไปเรียนพิเศษนี้ก็ได้นะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปเรียนพิเศษไปเรียนที่ไกลๆเนี่ยนะครับ ก็เสียเงินอยู่แล้วแหละนะอ่ากลุ่มกลุ่มนี้แต่ว่า ยังเป็นไปในแง่บวกอยู่ไงว่าเรานะครับสามารถแบบว่าเอามาเสริมไงนะอย่างบางคนต่อปอตรีไปต่อโทต่อโทต่อเอกเนี่ยนะเออมันก็เสริมขึ้นมาได้เสียเงินเสียทรัพย์ไปก็ไม่เป็นไรนะครับแต่มันก็คุ้มค่าที่จะเสียนะอ่านี่ก็ทั้งดีทั้งเสียในในกลุ่มอาชีพเดียวกันนะจากดาวดวงเดียวกันเลยนะครับที่เขามาโยกใส่กันนะ ทีนี้ในส่วนของดาวที่ในกลุ่มที่ดีๆเลยล่ะนะดีๆจะเป็นอะไรบ้างนะครับก็อย่างกลุ่มที่ติดต่อค้าขายเนี่ยแหละนะกับชาวต่างชาติต่างประเทศกลุ่มนำเข้าส่งออกนะแต่ก็ดีแบบให้ระวังนะครับเพราะอย่างไรเสียนะดาวที่มา ถึงดวงมีมากระทบถึงดวงชะตาเนี่ยมันมีแต่ดาวบาปเคราะห์ทั้งนั้นนะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเขาเรียกว่าทำอะไรถ้าไม่ระวังเดี๋ยวจะเจ็บนะนะไปหุ้นกับใครหรือว่ามีใครมาชวนทำธุรกิจถ้าไม่ระวังก็จะเจ็บด้วยนะครับแต่ว่ากลุ่มทางเอาวินาศมาเป็นกระดุมพระเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มที่ ทำการเงินนะติดต่อกับต่างประเทศนะก็ถือว่าทายดีไปนะครับรวมถึงกลุ่มแพทย์ด้วยนะกลุ่มแพทย์กลุ่มหมอกลุ่มอาชีพหมอนะยารักษาโรคขายยารักษาโรคเนี่ยนะครับอ่าเป็นเซลล์ค้ายาต่างๆถ้าเป็นชาวมีนเนี่ยนะ ก็ต้องทายดีไปนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องไม่ดีมันกลับมาเป็นดีสำหรับบางอาชีพแต่เรื่องดีๆก็อาจจะกลับมาเป็นเสียในสำหรับบางอาชีพได้ได้นั่นเองนะครับนะทีนี้พอดาวมาอารมณ์แบบนี้แล้วนะจากการโยงดาวแค่ไม่กี่ดวงเนี่ยนะครับ มาถึงทางด้านของดาวพระเสาร์กันบ้างนะพระเสาร์เนี่ยยืนมาเป็นเกษตรในภพลาภะของดวงชะตาซึ่งลาภะเดิมของชาวมีนก็เป็นเกษตรเป็นเสาเป็นเกษตรอยู่แล้วนะดังนั้นลาภะนะครับกลับมายืนตำแหน่งเดิมในลักษณะแบบนี้นะครับชาวมีนทั้งหลายนะครับพอได้ทรัพย์มาเนี่ย นะพอได้ทรัพย์มาปุ๊บก็ค่อยๆเก็บแล้วกันนะเพราะมันจะมีเหตุให้กระตุ้นออกกระตุ้นออกบางทีต้องเก็บลืมๆหน่อยนะพอเก็บลืมๆไปนะครับก็ต้องบอกว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เรากลับมาเปิดดูกระปุกเราที่เราหยอดวันละพันวันละพันทุกวันนะนะอันนี้อวยพรให้นะวันละพันวันละแสนก็ได้นะทุกวันทุกวันเนี่ย พอกลับมาดูเงินของเราอีกทีหนึ่งนะครับเรียกได้ว่า มีเงินแบบโอ้โหมหาศาลเกิดขึ้นนะดังนั้นเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครึ่งปีหลังนะครับใครยังไม่ได้เริ่มเก็บนะยังเก็บทันนะแล้วเดี๋ยวเก็บแบบลืมๆเลยนะ แต่ให้เก็บให้ปลอดภัยนะนะแล้วก็จะได้นะครับทรัพย์สมบัตินะครับต่างๆนะกลับเข้ามาสร้างความมั่นคงให้เราอย่างบางคนนะธุรกิจดีนะ เอ๊เงินรับก็ดีแต่ทำไมไม่ไม่มีเงินเหลือเก็บนะปีนี้ลองหันมาใหม่นะครับมาเก็บใหม่นะเพราะว่ามองว่ารายได้นะครับยังคงเข้ามาอยู่นะถึงแม้พระราหูเนี่ยที่จะโคจรเหมือนมาค้นทรัพย์เนี่ยนะครับแต่ก็ เราเป็นพระรหัสนะเพราะนั้นเนี่ยเรามีสติพอนะครับเราสามารถคุมตัวเองได้นะนะคิดไปอย่างนั้นนะครับก็จะทำให้ว่า เก็บสะสมได้นะครับบางคนสามารถเอาไปซื้อนะซื้อที่ดินซื้อไร่ซื้อเทือกสวนไร่นานะบางคนก็ไป สามารถที่จะไปแบบไปลงทุนปลูกเนี่ยนะปลูกการเกษตรหรือสิ่งที่ทำกันมานานๆแล้วเนี่ยนะ การเกษตรต่างๆนะครับ ก็เจริญเติบโตได้ดีปีนี้ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตนะร่ำรวยไปเลยนะครับนะเพราะมันมาจากวินาศนะครับวินาศเป็นกระดุมพระนะมันก็ต้องได้ทั้งสองอย่างมันได้ทั้งบวกทั้งลบนี่นะครับจะไปแปลบวกอย่างเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะยิ้มจนเกินไปนะครับมันก็ต้องมีลบเข้าไปสร้างสมดุลให้กับดวงชะตาด้วยนะ ที่มฤตยูเนี่ยนะครับมฤตยูนะ ทำการเคลื่อนย้ายใช่ไหมเคลื่อนย้ายตั้งแต่กรกฎาเลยนะมฤตยูมาโยกหน้านะครับชาวลัคนาราศีมีนตัวเรามีพระรหัสมาถึงตัวทันทีเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ายังไม่ต้องกังวลใจยังไม่ต้องกลัวอะไรไปนะ ก็เลยมองว่าชาวมีนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ มีเกณฑ์แหละนะครับที่จะต้องอ่าเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะเจ็บป่วยได้นะเกณฑ์เจ็บป่วยได้บางทีเป็นรักษาตัว ไม่รักษาตัวเราไปรักษาตัวคนอื่นอย่างเงี้ยนะต้องเข้าไปจ่ายค่ายาก็มีเหตุเหตุเหตุแบบนี้นะที่จะมีรายจ่ายยิบย่อยแบบนี้นะครับเข้ามานะครับเป็นช่วงๆไปนะครับแต่การที่มฤตยูโคจรมาในลักษณะแบบนี้ นะถ้าแปลในแง่บวกเนี่ยผมก็ยังแปลในแง่บวกได้อยู่นะเอออาจนี้ตำราผมเองนะความจริงก็ มันมีของมันอยู่แล้วแหละแต่อยู่ที่ใครจะแปลให้น่ากลัวไม่น่ากลัวนะเพราะว่ามฤตยูพอมาอยู่โยกหน้าเรามีพระรหัสรับอ่ะนะพระรหัสก็ดาวต่างประเทศไม่ใช่เหรอมฤตยูก็เกี่ยวกับการค้านะขนส่งส่งออกไปนะขายอาหารก็ได้นะ ขายอาหารข้ามชาติอาหารแห้งๆอาหารที่มันตายๆมฤตยูนะ อ่าเข้ามานะครับก็สามารถที่จะทำได้ดี นะครับเอ่อเรื่องเกี่ยวกับยาต่างๆก็ทำได้ดีอีกนี้นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มแพทย์กลุ่มอะไรนะครับก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับร่ำรวยมั่นคงเลยแต่ต้องได้มาจากแบบเสาๆอ่ะนะที่โยกมันเป็นลาภะนะครับหนักเต็มที่เหนื่อยเต็มที่ซึ่งปกติแล้วก็ชินอยู่แล้วนะหนักหนักเหนื่อยเหนื่อยนะครับชาวมีนนะเพราะชาวมีนเกิดอยู่ในลัคนาราศีสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมอย่างฟังคลิปนะยังได้ฟังคลิปเป็น อันสุดท้ายเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วรับรองได้ว่าปีนี้นะ เป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่จะมีความมั่นคงนะครับ ที่ไม่เคยมีอะไรเหลือนะไม่เคยมีอะไรเก็บนะครับหมุนอะไรไม่เคยทันเนี่ยนะปีนี้เนี่ยนะครับลุยให้ดีเดินให้ดีนะครับรับรองได้ว่าดาวดีๆนะครับอย่างดาวทั้งหลายเนี่ยนะ ก็ยังสามารถกลับมาให้คุณประโยชน์ที่ดีกับดวงชะตานั่นเองนะ พระพฤหัสนะครับวนมานิดหนึ่งนะถึงพระฤหัสท่านนิดหนึ่งนะพระฤหัสเป็นดาวของบุญใช่ไหม เป็นดาวของบุญเป็นดาวของกุศลต่างๆเนี่ยนะครับ ดาวดวงนี้นะมาถึงตัวเราแล้วนะคือบางคนบอกว่าฉันก็มีนะพระฤหัสมาทับลักษณ์ฉันไม่เห็นจะดีนะพระฤหัสเป็นดาวบุญกุศลนะใครทำบุญดีที่ผ่านมานะใครทำดีมาโดยตลอดจะเจ็บจะร้องจะเหนื่อยยังไงฉันก็ยังเป็นคนดีนะครับไม่คิดวอกแวกไม่คิดไปทำบาปทำกรรม ก็จะได้รับ บุญกุศลต่างๆที่เรากระทำไว้นะผลงานต่างๆผลงานความดีต่างๆนะครับมาช่วยเหลือมาเกื้อหนุนนะเรียกได้ว่าเป็นปีแห่งการพลิกชะตานะจากร้ายทั้งหลายเนี่ยนะครับจะกลับมาเป็นดีนะแล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเรื่อยๆด้วยนะตลอดทั้งปีนะครับถึงแม้ดาวมันจะดูแบบดูน่าลำบากหน่อยนะเนี่ยนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะยังไงเสียนะพระหัตถ์มาทับลักษณ์แล้วเนี่ยนานๆนะกว่าเขาจะเดินวนมาปกติก็เดินปีหนึ่งช่องหนึ่งใช่ไหมนี่ก็เดินไปนะครับนี่ก็กลับมาถึงดวงแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นปีนี้ไม่ดีคงจะไม่ได้แล้วแหละนะต้องดีแต่ต้องดีด้วยความแบบ ลำบากนิดนึงอ่ะก็เสาเข้ามาลำบากนะเออจะให้ดีสบายก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นมันต้องดีแบบลำบากดีแบบเหนื่อยๆนะแล้วชีวิตจะพลิกกลับขึ้นมาอย่างมหัศจรรย์ได้ครับ ขอขอบคุณทุกๆลัคนาราศีที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้คลิปที่ทำนี้ได้ประโยชน์กับทุกๆคน ขอบารมีพระรัตนตรัยอวยพรหนุนนำส่งให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยพลิกชีวิตได้ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม